ตักแก่ค่ะทุกคน ครูยะว่าพาเที่ยวมั่งนะคะ หยุดเสาร์อาทิตย์นี้ทุกคนก็หาที่หาทางนะคะ ก็พาทุกคนเที่ยวกันแล้ว เดี๋ยวมาแลนะคะ วันนี้ว่าครูย๊ะจะพาไปที่ไหน นาทวี 23 กิโล นั่น วันนี้เราต้องถึงทุกคน อันนี้ก่อนนะ เออ ผู้นำทางบอกเลยว่า เลี้ยวขวา น่ากลัวนะ
<laughs>
เดี๋ยวจะเนาะ ไป คือ โอ้ย นกสวยๆ แรกเดียว นี่คือทางขึ้นนะคะ เป็นทางเข้า ซึ่งว่าเป็นควนน้อยๆ ก็ไม่รู้ว่าน้อยเท่าไหนนะ เราก็มาแลไปด้วยกันทุกคนว่ามันน้อยเท่าไหน เพราะว่า หาทางไหนทีนะ ครั้งแรกเหมือนกัน เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา ครั้งแรกเหมือนกันกับการมาเที่ยวนาทวีทุกคน เป็นครั้งแรกนะคะที่ครูย๊ะมาเที่ยวนาทวี มาเยือนนาทวีนะคะ วันนี้ก็ได้ยินชื่อมานานแล้วแหละ ควนหรนฮิว แต่ว่าหน้าตามันจะเป็นพันไหนกันเนี่ย เดี๋ยวมาแลไปด้วยกันทุกคน ฝนตกกันนะถนน ถ้าแลจากสี่เส้นที่เขาตีนะคะ นาว่าเขาทำไม่นานทีนู่นนี่ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นควนทุกคน เดี๋ยวเกาะกันก่อน ถนนเขาจะผ่าตัดสวนยางทุกคน เนี่ย คือผ่ากลางสวนยาง ไม่รู้เลยนะว่า
ไม่บริหาร
เออ ไม้ไผ่หมาง ผ่ากลางสวนยางเลยร่มรื่นช่วงนี้นะคะ เพราะว่าฝนมันก็ตกอยู่ ก็มาลุ้นกันเลยนะ ตอนเช้าว่าเราจีเจอหมอกกันไหมทุกคน แต่ว่านู้นนี่คือโค้งมากเลยเนี่ย โอ้ย ถนนโค้ง โอ้ย เรามีขึ้นควนด้วย บรรยากาศทุกคนไม่แตกต่างกันเลยกับว่า เหมือนเวลาไปเที่ยวแถวๆ ภาคเหนืออะไรพวกเนี้ย นี่เขาปรับควนลงมาเยอะมากเลยนะ นี่ถ้าว่าทำตามควนนี้ โอ้ย สูงนั้น โอ้ย นี่ควนนะฮะทุกคน
ลักษณะคล้ายๆ แถวบ้านรักไทย
เออ นะ แต่คล้ายๆ แถวพิษณุโลกที่เราไปวันก่อน บ้านรักไทยทุกคน นี่มีนกเหยี่ยว โอ้ย นกกูด นกกูดเนี่ย นกเหยี่ยว ทางก็ค่อนข้างชันประมาณนึงนะทุกคนนะ แต่ว่าไอ้ชันนี้คือเขาปรับควนลงมาเยอะเลยว่ะ นี่ถ้าว่าทำตามควนนี้ กลืนน้ำลายคิดๆ ก่อน โอ้ ตรงนี้ตั้งโค้ง ตั้งโค้งหักศอกเลยก็ขึ้นควน พอมาเห็นโค้งตรงนี้ โอ้ย นึกถึงไอ้นู่นแล้ว อะไรแล้ว เพชรบูรณ์ เขาค้อ เขาค้อ ภูทับเบิก เออ เขาค้อ ภูทับเบิกนี่แหละ คล้ายๆ ประมาณนั้นเลยทุกคน แต่ว่าเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะพ้นควนแล้วทุกคน แต่ว่าปีนๆ มั่งลง เออโค้งนี่น่าจะยากกว่าเพื่อนแล้ว โอเค เนี่ยถึงแล้วทุกคน
อย่างเดียว
นุ่นมันก็
ต้นไม้โอเค
นุ่นบายนุ่นบายนี่ตอนนี้ก็อยู่บนควนแล้วทุกคน โอ้ย บรรยากาศคือว่า บรรยากาศดีทุกคนบรรยากาศดียอมรับนะคะ อันนี้ไม่รู้
เลยโมกไปเลย
เออเนี่ยบ้านเลยมอกตรงนั้น เทพักก็เยอะนะคะเทพักก็คุยเจียวว่ามีให้ได้เหลือกันกา ไล่ๆเทพักเลย นี่ยังขึ้นนิดเดียวเลยยังขึ้น แต่ตอนนี้เราน่าจะอยู่บนยอดควนแล้ว นะอยู่บนยอดควนที่ว่าเขาทำที่พักกันมากๆแล้ว
ก็ทำการมาจากนี้ได้ไหม
มันไปทางนี้กัน เราจะถึงที่พักที่เราเล็งไว้ก่อนก่อนที่จะถึงเขาน้ำค้างเนี่ยเราจะไปพบสกายวอล์กทุกคนเนี่ยที่เห็นเป็นอาคารทรงสังทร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 งอันนั้นคือสกายวอล์ก
น้ำหลงพลัด
น้ำลุงพลัด คือเทพักมัน พังหรือไม่แล้วนั้น ก็น่าจะไม่มีคนดูแลเลย คือเทพักเนี่ยทุกคนมันก็จะมีเยอะแยะเลย
เก็บคนรถเขา
เนี่ยมันก็จะมีทางห้องพักทางลานกลางเต็นท์นะคะอันนี้ก็น่าจะรางเลยมั้ง
ขึ้น
เออ
หม้อปากโรงเรียน
อย่างทางบ้านพักอย่างทางลานกลางเต็นท์นะคะทุกคนก็สามารถที่จะขึ้นมา แล้วก็
เลี้ยวขวาแล้วคุณจะถึงจุดหมาย
โอ้ยโอ้ยทางเข็บนะคะทางจะติดทางเข็บสักนิด เออ อันนี้น่าจะสูงสุดแล้วทุกคน สุดๆแล้วควนรนฮิวอยู่ตรงนี้เลย
คุณมาถึงแล้ว
อ๋อเนี่ยควนรนฮิวทุกคน แวะตรงนี้ก่อนเนอะ
อันนี้เป็นอะไร
อันนี้เนี่ยมันเป็นในสกายวอล์กกันสกายวอล์ก
ทำเนียมด้วยที่จะไป
เออ ตอนนี้ แล้วแต่ขึ้นก่อนก็ได้ ตอนนี้ก็อยู่ที่สกายวอล์กนะคะทุกคนเดี๋ยวพาทุกคนลง ทุกคน ตอนนี้เราก็ถึงควนรนแล้วนะ ให้เลยทางดินขึ้น <laughs> ว่าตื่นเต้นแล้วนี่ตาปากกูมากมา ไป ความสูงจากพื้นกับประมาณ 15 เมตรได้ทุกคน 15 เมตรได้นะคะ อะไร เออข้างหลังเห็นเมตร อะไรวะ <laughs> 15 เมตรได้นะคะความสูงจากพื้น โอ้ยฝนลง <sighs> ตอนนี้ก็อยู่ข้างบน คิดว่าถ้ามาเลยวันคืนน่าจะสวยทุกคน แต่มันก็เป็นวิวแบบ360องศา นะ โอ้ย มันเป็นวิว360องศาเลยทุกคน ไม่ใช่แค่ว่า180นะคะ คือสามารถ อยู่บนนี้แหละถึง หมุนรอบตัว <laughs> และวิว ได้ถั่วเลย นะ ควนรนฮิว เสียดายนี่ฝนทำถาลูกเม็ดทุกคน อีผ้าเดินเลยกับเพิ่น คือมันจะมี หน่ว เป็นหอคอย เป็นหอหอนะอาคารนั้นเป็นหอ โอ้โหนี่คือพอเราเดินเราสามารถเดินขึ้นไปได้แล้วอีกหนึ่งชั้น แต่ว่าฝนตกนี่ เราก็ไม่พามาทุกคน โอ้ย เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปแป๊บ นี่นะคะก็ลงจากสกายวอล์กที่ควนหรนฮิลทุกคนแล้วถึงก็กำลังจะเข้าไปแล่ที่พักนะคะเรือนชมดาว ที่พักก็เป็นทางไปก็จะเป็นถนนลูกรังทุกคน เป็นถนนลูกรัง ถึงกะ มันมีความรู้สึกว่าเสียวๆน้อยๆก็เพราะว่าวันนี้ฝนมันตก <laughs> ฝนมันตกทุกคนถึงทะเลนะ ทะเลทางกันเออ คือทางอะมันไม่ได้ชันมากหรอกครูยะมองว่า เออที่เราไปมันนี้มันน่าจะมากกว่านี้แต่ปัญหาคือพอมันเป็นลูกรังกันเรากลัวว่ามันจีเหลือง
ถ้าที่น่ากลัวคือ
เรื่องลูกอีเนอะ <laughs> เออเสียลูกอีมันรามันจนตายทองรอดแล้วปะนั้น
ที่รอ
นี่ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นลานชมดาวอายหมอกอ๋ออายหมอกนะคะ มันก็จะมีลานหลายๆลานเลยนะที่เขาก็ยังทำอยู่ทุกคนและก็จะมีหลายลานที่ว่า เขาหยุดทำแล้ว คือรางไปแล้วอะไรประมาณเนี้ย เออนี่แหละ โอ้ที่เราจะไปคือข้างหน้า แค่กลัวเราไปไม่ได้เหรอโอ้มันก็ชันอะไรบางเรื่องเนาะ คือว่าจอดไว้นี่
ตรงนี้เดี๋ยวลงเรื่อยๆนะ
นี่
<laughs> คุณโอ้ย มันก็ชันใช้ได้อยู่นะมันก็ผายเซียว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 อยู่น้อยๆโอ้ย คือว่าครับ
ปักเลยแล้วดีมากเลยผมว่านี่ปัก
<laughs> เออเอา อย่าตะเกียกติดัน อย่าเลยอยู่นะ โอ้ย <laughs> ทุกคน มีตื่นเต้นน้อยๆอ่ะเอ้ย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  กระเต่านั่นแหละไม่มีอะไรมากมีว่าใจเต้นเร็วว่าปกตินิดนึง ตอนนี้นะทุกคนนะ ก็ดันดน ขึ้นมาถึง เรือนชมดาวแล้วนะคะเรือนชมดาวเทควนหรนฮิล บรรยากาศกะ สดชื่นดีทุกคน มืดฟ้ามัวฝนน้อยๆนะคะ ถึงตอนนี้ก็ <laughs> ฝนแรงหรอก ตอนนี้ก็ลงเม็ดมา นิดๆแล้ว ลงเม็ดมาน้อยๆเลยทุกคนปอกแปกปอกแปก นะเดี๋ยวเรามาทารุนกันเลยว่า ฝนจะตกสักขนาดไหน คือสำคัญคืออยากเห็นหมอกทุกคนตามลา5 โมงแล้วนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันเลยตอนเช้าเราจะเห็นหมอกไหม